อ่า เดี๋ยวขออนุญาตที่อยู่ลาดกระบังนะอยู่โรงพยาบาลลาดกระบังนะ
ครับอยู่โรงพยาบาลลาดกระบังครับผู้ว่า
คือเราสองคนนี้ก็สองร้อยกิโลเนี่ยมอเตอร์ไซค์มัน มอเตอร์ไซค์คงรับไหวนะเออ ขออนุญาตนั่งไปนิดเดียวไม่ได้อะไรนะพอดีมันซอยมันลึกนิดนึง อ้าวสวัสดีจ้าอยู่ไหน
อ้าวถ่ายได้ถ่ายได้
นี่เราเข้ามาในสวัสดีจ้าเดี๋ยวดูให้นะผมแพงซอยหกเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ขี่ออกมาเลยนะพอดีขี้เกียจเดิน แล้วก็ตรงกลางมันมันท่วมนิดนึงก็เลย แต่ว่าเมื่อกี้เราไปดูมาแล้วข้างในวันนี้เป็นซอยชายแดนอยู่นะเดี๋ยวจะให้ดูว่าชายแดนยังไงนะ
อ่า
อันนี้ซอยชายแดน ต้องมีการปรึกษาทำแผนที่ให้ดีอะว่าตรงไหนอ่ะตรงนี้แห้งแล้วนี่เนาะ
แห้งแล้วครับตรงนี้เริ่มแห้ง
อ่าตรงนี้แห้งแล้วท้ายเรามีการสูบอ่ะจอดเลยครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้ว ลงแล้ว นี่พี่เขาก็ท่วมหนักเลยนี่คนนี้เขาเรียกเป็นคนชายขอบจริงๆถูกไหมทำไมเป็นคนชายขอบเพราะอะไร เพราะว่ารั้วบ้านเป็นรั้วรั้วจังหวัด นี่พี่ก็อยู่นี่นะดูนะครับนี่ สวัสดีครับอ้าวท่านรอง นี่เคยเห็นไหมพวกเรา น่าจะคงเคยเห็นมั้ง เขตกรุงเทพเนี่ยผมเดินมาเนี่ยผมอยู่สมุทรปราการแล้ว ผมเดินตรงนี้ผมอยู่กรุงเทพ งั้นบ้านเนี้ยมีรั้วเป็น เส้นแบ่งจังหวัดเลยเออ นะ อันนี้ก็มีอันนี้คือเส้นแบ่งจังหวัดใช่ไหมพี่ บ้านอยู่กรุงเทพ แต่รู้ว่าก็อยู่ระหว่างกรุงเทพกับสมุทรปราการเนาะแต่ที่น่าสังเกตนะสมุทรปราการก็ถนนดีกว่าเราเว้ย เฮ้ย
มาทำเนี่ยมา
เพิ่งทำเหรอเออสมุทรปราการถนนสูงเลย
ไม่ได้เชื่อมท่อกับเราฮะอาจารย์
แล้วท่อนี้ไม่ได้เชื่อมกัน ท่อมันซอยหลวงแพ่งหกเนี่ยมันหยุดแค่นี้ งั้นจากหลวงแพ่งหกเนี่ย น้ำต้องไปลงปากซอย เพราะไม่ได้เชื่อมท่อกับถนนสมุทรปราการเขา
ซอยนี้ที่จะเป็นซอยตัน
ครับ
ค่ะตรงนี้
นี่เราก็มาช่วยดูดนิดหน่อยปลายซอยแป๊บหนึ่งนะพอดูดตรงปลายซอยเนี่ยมันก็ทำให้ตรงที่ท่วมลดลงแล้วก็ลงคลองอะไรนะ ไหลดีนะ
ลำทลายครับ
ลำละลายใช่ไหมแล้วมันออกคลองอะไรสักคลองอะคลองใหญ่เลย
ลาดลาดกระบังได้ฮะ
โอเคก็ไหลแรงเลยเมื่อกี้ไปดูนะโอเคเข้าใจปัญหาแล้วก็อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีกระสอบทรายค้างอยู่เดี๋ยวต้องไปไล่อยู่ว่ามันอุดเพราะอะไรทำไมไม่เอาออกอุดจุดไหนบ้างแล้วก็ทั้งทั้งกรุงเทพอ่ะนะ